สวัสดีวันหยุดครับทุกคน วันนี้ไม่ได้มารีวิวของหรือว่ามาทำอะไรนะครับ แต่ว่า จะมา อัดคลิป ลองคุยกันกับคนดูเล่นๆดูนะครับว่า เคยเป็น อาการแบบนี้ไหมแบบ สมมุติว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ เห็น content creator ทำช่องกันมากมาย แล้วก็ เราก็อยากทำบ้างเหมือนกันเนาะ ทีนี้เนี่ยพอเวลาเราอยากทำเนาะสิ่งที่จะเริ่มเราก็เริ่มดูอะไรอะดูเรื่องของ อุปกรณ์ก่อนปะ หรือว่าไม่รู้นะแล้วแต่ว่าทุกคน เอาอะไรมาเป็นปัจจัยหลักในการที่ เราจะทำการเริ่มสร้างคอนเทนต์นะเนาะ แต่ว่าอย่างของผมเองเนี่ยมันก็ มองไปที่เรื่องของอุปกรณ์ก่อนว่าจะใช้อะไรมาเป็น อุปกรณ์ในการแบบ ถ่ายทำ มาทำคลิปอะไรแบบนี้ ซึ่งบางคนก็ มีมือถือเครื่องเดียวเนาะ แล้วก็เริ่มทำเลยซึ่งในณตอนนั้นช่วงโควิดเนี่ย ผมเองก็ ใช้มือถือ เครื่องที่มีอยู่ณปัจจุบันในตอนนั้นน่ะก็คือ ทำคลิปขึ้นมาเลยแล้วก็ ไม่ได้สนใจว่า คุณภาพของคลิปมันจะแบบดีมากมายแค่ไหนเพราะว่า เรามีกำลังแค่นั้นในตอนนั้นอะไรแบบนี้ ทีนี้พอผ่านมาช่วงหนึ่ง ก็ปรึกษาพี่ๆครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์ ที่เขาแบบตอบกลับเรามานะ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยใช้ ตัวมือถืออย่างนั้นแหละไปก่อน ถ่ายไปจนกว่าจะรู้สึกโอเค ที่จะทำต่อไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าจะหาอุปกรณ์เพิ่มเนี่ยก็เชียร์ให้เป็นพวก ไม้กันสั่นที่มาช่วยถือ หนีบตัวโทรศัพท์เนาะแล้วก็ ตัว power bank อะไรแบบนี้ครับ ก็จะเป็นช่องพี่หาวที่เคยแนะนำผมมาแบบนั้นซึ่งขอบพระคุณมากๆจริงครับ แต่ว่า ในณตอนนั้นน่ะพอทำไปสักพักหนึ่งอ่ะ ก็เริ่มรู้สึกชอบแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อเพิ่มตามที่พี่เขาบอกนะแต่ว่า มีเงินเพื่อที่จะซื้อกล้องคอมแพคตัวหนึ่งได้ก่อน เป็น G7X Mark III แล้วก็ ลองถ่ายมาอีกแป๊บหนึ่งเรื่อยๆแล้วก็ เริ่มรู้สึกว่าแบบชอบมากขึ้น ที่จะทำแบบนั้น แล้วก็ช่องมันก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถัดมาจากนั้นอีกเนี่ยมันก็เริ่ม ทำต่อไปจน มีกล้องออกมาอีกรุ่นหนึ่ง เป็น ZV-1 Sony ZV-1 เราก็ชอบเพราะว่ามันโฟกัสเร็วมากเนาะเราก็เลยทำการย้ายค่ายมาเป็น ZV-1 ตัวนั้น ทีนี้ มันเริ่มดีขึ้นตรงที่ จังหวะที่ใช้ ZV-1 เนี่ย ซื้อไฟเพิ่มเข้ามาอีกพอดี พอเรามีไฟมีกล้อง ที่เราโอเคแล้วเนี่ย จริงๆโดยตามปกติเนาะทุกๆคนก็คงจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆมากขึ้นนะ ของผมก็เป็นคล้ายๆอย่างนั้นนะมันก็เป็นเดือนละคลิป2คลิปอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีคลิปที่ปังที่เกี่ยวกับการ ขุด bitcoin ขึ้นมานะฮะแต่คราวนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันก็ทำล้อกันกับ เกี่ยวกับคริปโตมาเรื่อยๆจน มันเริ่มซาลง พอมันซาลงมันก็ ไม่รู้จะทำอะไรต่อก็เจออะไรที่เป็นปัญหาสำหรับตัวเองอ่ะแล้วแก้ไขมาได้อย่างเช่นพวก การตั้งค่าอุปกรณ์เราเตอร์ต่างๆแล้วก็ ทำเกี่ยวกับ การตั้งค่าตัวทีวีที่ใช้สามารถทำให้ตัวทีวีรุ่นเก่ามันดู Disney Plus แล้วก็สามารถใช้ซับได้อะไรได้ประมาณนี้แหละเทือกๆนี้โดยความไม่ได้ทำมานานแล้วก็ทำเกี่ยวกับ NFT เกมมาเรื่อยๆทีเนี้ย <coughs> โทษครับ พอทำไปสักพักอ่ะมันก็เหมือนเริ่มตันว่า เราจะไปแนวไหนดีเพราะว่าเราเริ่ม ศึกษาอะไรต่ออะไรเยอะขึ้น มันเริ่มรู้จักบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นจน เรารู้สึกว่ามันฟุ้ง เนาะระดับหนึ่ง แล้วมันก็เลยกลายเป็นหยุดด้วย พอไปรู้จักอะไรหลายๆอย่างเข้า มันก็เลยหยุด ในการทำคลิป ไปพักหนึ่งแล้วอยู่ดีๆช่วง TikTok เนี่ยมันมา มันก็เลยทำให้มีการจุดประกายที่เกี่ยวกับ ทำคลิป คลิปสั้น ซึ่งคลิปสั้นเราก็ทำลง2ที่ก็จะเป็น Real IG แล้วก็ ตัว TikTok ซึ่งก็จะเน้น การหารายได้จาก TikTok เป็นหลักนะ พอทำไปทำมาสักพักหนึ่งอ่ะมันมีความรู้สึกย้อนแย้งในตัวเอง อย่างหนึ่งว่า ไอ้วันที่เราทำคลิปครั้งแรกๆอ่ะโดยเฉพาะช่วงขุด Bitcoin ที่แบบ น่าจะคลิปนั้น40นาทีแต่ถ่ายจริงน่าจะแบบ 2-3 ชั่วโมงเลยอ่ะ มันมีความตั้งใจว่าแบบเราอยากให้ คนดูอ่ะเขาได้รู้วิธีการที่มันถูกต้องและปลอดภัยในการทำเนาะในการ setting ค่าต่างๆแต่พอมาทำคลิปเรียวเนี่ย มันกลายเป็นว่าเหมือนมันบีบ คือยอมรับว่าเราอยากได้รายได้ด้วยเนาะ ในตอนหลังๆอ่ะเราอยากได้รายได้ด้วยเพราะเราเริ่มเห็นเงินจาก YouTube ทีนี้พอเวลาเราทำ TikTok เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งรายได้ของเราเราก็เลย เหมือนโฟกัสแค่ที่จะต้องการขายแล้วก็ หาอะไรก็ได้อะแบบมารีวิวอะไรแบบเนี้ยสั่งซื้อมา ถูกๆแล้วก็มารีวิวมัน แต่พอตอนหลังๆทำไปเรารู้สึกว่าแบบ ของที่เราซื้อมา ประมาณ 20-30% แล้วกันเราไม่ได้ใช้มันต่อ มันไม่ได้ไม่ดีนะแต่ต้องบอกว่า เราเป็นคนที่ชอบซื้อ gadget แล้วกว่าจะซื้อเนี่ยก็จะเก็บเงิน ให้ได้ประมาณหนึ่ง ไปจนถึง ยอดราคาในของที่เราอยากจะได้อย่างเช่นแบบ อะไรเดีย เมาส์มั้งเมาส์ก็ได้ อย่างเมาส์แต่ตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับคุณแฟนซื้อให้ไม่เกี่ยวกับซื้อเองแต่เนี่ยเราเคยซื้อรุ่นนี้มาเอง แล้ว เรามีกำลังซื้อในรุ่นนี้ซึ่งเราซื้อแล้วมันก็คือจบเลยมันก็ยังไม่ได้มีตัวอื่น นอกจากว่าเป็นพวกเมาส์เล่นเกมเราจะลองซื้อ มากกว่า1อันหน่อยเพื่อที่แบบมันเข้ามืออะไรเงี้ยพอมันไม่เข้ามือเราก็ขายต่อแต่ทีนี้จะยกตัวอย่างว่าแบบ พอเวลาเราซื้อมา แล้วเราก็ใช้มัน แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากรีวิวอะ แล้วนอกจากมันอะเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบ อย่างอื่น อันนี้ถือว่าเป็นเหมือนกับคำถามด้วยเลยเนาะสำหรับคนที่ดู พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นแบบนักรีวิวหรือว่าเป็น content creator ที่ทำคอนเทนต์เก่งๆเนาะ ถามเผื่ออะไรกันว่าแบบเนี่ยเอาง่ายๆว่าอย่างเรื่องเมาส์พอเราได้เมาส์ตัวจบที่เราใช้มาแล้วใช้ยาวเนี่ย พอเราจะรีวิวเมาส์อันต่อไปอ่ะ ถ้าหากว่าในกรณีคนที่เขาไม่ได้มีสปอนเซอร์อย่างผมเนี่ย เราเก็บเงินซื้อเอง เราจะทำยังไงต่อถ้าเราจะต้องรีวิวเมาส์อันต่อไป หรือเราเปลี่ยนไปรีวิวอย่างอื่นเลย ดีไหมอะไรเงี้ยเรา หนีไปเมาส์ gaming อะไรแบบเนี้ย ทีนี้มันก็กลายเป็นว่าพอเราซื้อสมมุติถ้าเกิดเราตัดสินใจว่าโอเคไม่เป็นไร ใช้จริงเนี่ยเราก็ใช้ของเราอันเดิมไป แต่ว่าอันที่เราจะรีวิวใหม่ๆรุ่นออกใหม่อันที่ออกมาตามกระแส ซึ่งมันก็อาจจะดีมากๆครับแต่ว่า ฟังก์ชันหรือว่าสิ่งที่เราสนใจมันอะเราไม่ได้สนใจมันมากมายขนาดนั้น ก็จะมีความรู้สึกเล็กๆนิดนึงว่ามันอาจจะไม่ค่อยจริงใจกับคนที่เขาดูสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้จริงมากขนาดนั้นซึ่งพอถ้าเกิดถึงเวลาที่มีคนมาถาม มันก็จะตอบไม่ได้ คือเพราะเคยซื้อเราเตอร์ตัวหนึ่งมาติดตั้งให้ที่บ้านเพื่อจะติดกล้องวงจรปิดตัวนั้นใช้จริงนะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า คลิปนั้นมันบูมมากแล้วมันทำให้ คนที่มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมต่อเนี่ย ผมตอบต่อไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เองขนาดนั้น 100% คือเราไปติดตั้งทิ้งไว้ที่บ้านอีกหลังนึงแล้วเราไม่ค่อยได้กลับไปเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ ว่าเราจะไปทดสอบฟังก์ชันนั้นๆให้ยังไงเพราะเราไม่ได้ไปบ่อยเนาะมันก็กลายเป็นว่าเราก็มีความรู้สึกนิดๆว่า เวลาเราซื้อของมารีวิวแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดคลิปมันดันโดนดันจนแมสขึ้นมาหรือว่ามีคำถามต่างๆที่เกี่ยวกับของชิ้นนั้นๆน่ะ แล้วเราแบบว่าวนเงินโดยการที่ซื้อมาแค่รีวิวแล้วเราก็ขายทิ้งไปทีนี้พอมันมีคำถามเพิ่มเติมมาอีกเนี่ย เราอาจจะตอบไม่ได้เพราะเราจำฟังก์ชันหรือว่าเมนูข้างในนั้นไม่ได้แล้วของไม่ได้อยู่กับเราแล้ว เป็นแบบเป็นคุณจะแบบรู้สึกยังไงนักรีวิวเขามีการแก้ปัญหาหรือว่า ทำยังไงกับขั้นตอนเหล่านี้เนาะ ก็อยากถามพี่ๆไว้เหมือนกันครับว่าแบบ เวลาเจออย่างนั้นนะแล้วมันรู้สึก หรือว่ามันจะต้องทำยังไงหรือว่าจะตัดสินใจยังไง ยกตัวอย่างอีกอันนึงอย่างสายชาร์จเนี่ย ที่เราเห็นกันตามแอป TikTok ผมขอพูดชื่อเลยแล้วกันนะครับเพราะผมไม่แคร์ว่าแบบ พูดแล้วมันจะเบ้งคลิปจะแบนอะไรหรือเปล่าจะมาบ้านส้มบ้านฟ้าอะไรปวดหัวจำไม่ได้หรอก อย่างสมมุติว่าสายชาร์จอย่างเงี้ย ถ้า สายชาร์จเส้นนั้นเนี่ย เอาง่ายๆว่า ในแอป TikTok เนี่ยมันจะชอบมีสายชาร์จอะไรก็ตามที่มันแบบ หลากหลายราคาหลากหลายคุณภาพมากหลากหลายแบรนด์ ราคามันถูกมากนะถูกสำหรับผมเนี่ย10กว่าบาทเนี่ยมันก็ถือว่าถูกมากๆจริงๆนะ ดีแล้วแพงขึ้นมาเนี่ยก็มองว่าหลักร้อยขึ้นมารู้สึกว่าแพง ซึ่งบางทีเนี่ยคนก็จะพอโคมขายกันแบบ เยอะๆไอ้เส้นสีส้มๆหรืออะไรพวกเนี้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย โอเคเราก็ ถ้าเราอยากได้ยอดเนาะ ราคามันถูกเนาะ เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราเอามารีวิวอย่างเงี้ย ต่อให้มันไม่เกี่ยวกับคลิปเราอะแต่แค่คนเห็นราคาเขาก็จะกดซื้อได้โดยตัวเองอยู่ละ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาดันกดซื้อจากคลิปของเราล่ะหรือของพวกคุณอะว่าแบบ สายชาร์จเส้นนี้ซื้อมาจากตะกร้าจากช่องนี้ช่องนี้แล้วถ้าเขาเอาไปเสียบแล้วมันระเบิดอะโทรศัพท์เขามันระเบิดหรือทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเขาพังไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จมือถือหรือสายชาร์จคอมพิวเตอร์ อะไรเงี้ยหรือว่าตัวพวกอะแดปเตอร์อะไรแบบเนี้ย มันจะกลายเป็นว่าแบบ เราก็ต้องรู้สึกแย่นิดนึงเนาะในความรับผิดชอบที่เราจะเอาของชิ้นนั้นๆมารีวิวทั้งที่เราอะ 90% เราคงไม่ใช้มันจริงๆขนาดนั้นไม่ได้ใช้ต่อขนาดนั้นแต่กลับกันที่ถ้าเกิดว่า ผมเองถ้าเกิด จะใช้ของแล้วเอาของมารีวิวมันก็คงเป็นของที่เก็บเงินซื้อแล้วก็ใช้ซึ่งสำหรับผมอะมันแพงสำหรับผมแล้วมันก็ ไม่สามารถที่จะซื้อมาได้บ่อยๆเยอะๆอะไรเงี้ยนอกจากว่าจะเก็บเงินซื้อเรื่อยๆทีละเดือนเดือนละชิ้น2ชิ้นอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็อาจจะเบียดเบียนในการใช้ชีวิตส่วนอื่น มันก็เลยเป็นคำถามที่ว่าแบบ คนที่ทำคลิป โดยการเอาของชิ้นใหม่ๆมารีวิวเนี่ย เขามีวิธีการจัดการกันยังไงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ เขา ทำให้งานมันออนออกมาได้บ่อยได้ยังไง มีของออกมาใหม่ๆเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย ประมาณเนี้ยมันเลยอาจจะเป็นบางส่วนแล้วบางอย่างที่ทำให้ ของมันไม่ได้ถูกรีวิวออกมาแต่กลับกันกับอีกปัญหาหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำ ต่อเลยแล้วก็อยากจะถามหลายๆคนเหมือนกัน เราก็ เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วเนาะว่าเราซื้อของแต่อันที่อยากได้อยากใช้เท่านั้นแต่ทีนี้ มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเราซื้อของมาแล้วแต่เราไม่แกะนี่ดิ แล้วเรายังไม่กล้าใช้เพราะเราคิดว่าแบบ เรายังไม่ถ่ายคลิปเลยเรายังไม่รีวิวเลยเสียดาย อุตส่าห์ซื้อมาแล้วแล้วมันเป็นของที่ราคาแพงสำหรับเราอะไรเงี้ย มันเลยกลายเป็นว่าของนั้นมันก็ไม่ได้ใช้มาเป็นเดือนๆแล้วเพราะว่า เราไม่ได้ทำคลิป ยังไม่ได้เอามันมาทำคลิปอะไรเงี้ย กับอีกอันนึงก็มองว่าแกะใช้ก่อนสักพักแล้วค่อยทำคลิปไหม มันก็เป็นข้อดีเนาะแต่เราก็กลัวว่าของมันจะเก่าไปซะก่อน ก็กำลังหา solution ว่าแบบ เราจะทำยังไงกับมันดี กับปัญหาตรงเนี้ยไม่รู้อะว่าเราไม่ได้ทำเพราะเราแบบ คิดคอนเทนต์มันไม่ออกเราขี้เกียจ เราสนใจเรื่องหลายอย่างมากเกินไป อะไรแบบนี้ฮะ แต่เหตุผลของการมาทำคลิปในวันนี้เราก็เหมือนอยากกลับมาคุยกับทุกคนในรูปแบบที่มันเป็นวิดีโอด้วยเนาะ ช่องเราไม่ได้รัน มานานมากๆ แล้วก็คิดถึงการถ่ายวิดีโอ ของตัวเองด้วยทั้งที่เราก็อุตส่าห์เก็บเงินซื้ออุปกรณ์มา ไม่ว่าจะไฟไม่ว่าจะแบบ อะไรต่ออะไรเงี้ยกว่าที่ จะมีอุปกรณ์ครบเท่านี้ได้เนี่ยมันก็ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน แล้วมันก็เป็นการยากเหมือนกันที่ เราจะมานั่งถ่ายคลิปแต่ละคลิป อย่างคลิปเนี้ยถ้าเกิดทุกคนได้ดูเนี่ยมันเป็นการถ่ายรอบที่2เพราะว่าการถ่ายรอบแรก แล้วก็พ่นอะไรก็ไม่รู้แหละ ตามที่อยากจะพ่นไปซึ่งมันก็เหมือนกับคลิปนี้เหมือนกันแล้วก็พ่นไปแต่ เรารู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นการเรียบเรียง คำถามในใจที่อยากถามกับทุกคนเนาะปกติเขาจะมีแต่แชร์วิธีการต่างๆเนาะแต่ว่า คลิปนี้มันจะเป็นคลิปที่ผมอยากจะซ่อมแซมตัวเองอะไรบางอย่าง เพื่อบางสิ่งบางอย่างในอนาคต เพื่อที่จะได้มีคลิปต่อๆไป อะไรต่อๆไป เพราะเราไม่รู้ว่าปัญหาจริงๆของเราแล้วเนี่ย มันเป็นในแบบที่เราอ้างอิงมา 2-3 อย่างตอนต้นหรือเปล่าแต่ว่า เราว่าอันนั้นมันก็เป็นตัวหลักแหละแต่ทีเนี้ย พอเวลาถ้าเกิดว่า เรามีของแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้ถ่ายทำมันอีกหรือว่าเรายังไม่ได้ ออนงานออกไปอีกอะจน YouTube ส่งเมลมาเตือนแล้วว่าแบบ เขาจะแบบปิดการรับรายได้ของเราแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีคลิปออกมาอะไรแบบเนี้ย ก็เลยแบบ หาเรื่องมาถ่ายมาคุยกับทุกคนดูหน่อยครับ พูดวกไปวนมาเรื่อยเปื่อยเพราะว่าต้องบอกว่าสมองในตอนนี้มันแค่รู้สึกว่า ทำงานประจำก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย ทำเสริมในด้านนี้มันเลยอาจจะแบบ ไม่ต้อง active มากหรือเปล่า แต่เราอยากกลับมา active นะ อยากขอกำลังใจในการที่ จะกลับมา active ที่จะทำด้วยเพราะเรายังรักมันอยู่เนาะแต่ว่าเราไม่ได้ทำอันนี้เป็นอาชีพไงมันก็เลยแบบ ห่างหายไปเยอะมากๆอะไรแบบนี้ครับ ถ้าใครเคยเจออารมณ์แบบนี้อาการแบบนี้หรือว่าเป็นอะไรแบบเนี้ยผม อยากให้ทุกคนลอง บอกวิธีแก้หรือวิธีจัดการ กระบวนการความคิดต่างๆ ให้เราฟังหน่อยเนาะ ว่าแบบ ตอนที่คุณเป็นมันแบบเนี้ย คุณจัดการมันได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ บอกกับผมนิดนึงแล้วกันนะครับว่าถ้าเป็นคุณ คุณทำมันยังไง ขอบคุณครับขอบคุณที่เป็นเพื่อนร่วมกันครับสวัสดีครับ